Just like a zoo. 본능의 춤. Party yeah, feeling young. You know what to do, do, do. Just like a zoo.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการทำ reaction ของช่องเรากันนะ ก็ในคลิปนี้นะคะเราก็จะมา react นะคะ เป็นตัว stage เนาะเพลง ZOO นะคะ ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งนะ ที่อยู่ในอัลบั้มของ SMCU_EXPRESS นะคะ ก็เป็นอัลบั้มรวมเนาะของค่าย SM นะคะ ในคอน SMTOWN ที่ผ่านมาเราก็ได้ดูไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งนะ ตอนที่เขาแบบ on air เลยนะ คือแบบว่ามันเป็น stage ที่แบบดีมากจริงทุกคน คืออยากให้มีมานานมากๆจริงนะ เป็นการรวมตัวของเมนแรปเนาะ แล้วคือแต่ละคนคือมาแบบแรปด้วยกันอะไรเงี้ยในเพลงเดียวกันอะและที่สำคัญก็คือมีแบบพี่เจลแล้วด้วยนะ พี่เจลน้อง aespa นะคะ น้อง GISELLE นะ คือมาร่วมแบบร่วม stage กับไอดอลชายในค่ายอะไรเงี้ย รุ่นพี่รุ่นน้องอะไรเงี้ยนะ คือมันดีมากจริงอะคือแบบได้เห็นน้องแบบโชว์ศักยภาพการแรปออกมาแล้วคือแบบ ที่สุดจริงๆนะ <laughs> ก็ในเพลง ZOO นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 5 คนนะนำทีมมาโดย TAEYONG เนาะพี่ TAEYONG นะคะ แล้วก็ HENDERY นะคะ YANGYANG นะ JENO เนาะแล้วก็คนสุดท้ายนะคะ GISELLE นะ คือแบบดีมากจริงทุกคน คือ stage มันดีมากจริงอะเราก็เลยจะมาทำ react นะคะ อีกรอบหนึ่งนะ หลังจากที่ได้ดูไปแล้วเนาะในคอน SMTOWN ที่ผ่านมานะคะ โอเค งั้นเราไปเริ่ม react stage เพลง ZOO กันเลยดีกว่า เริ่ม ว้าว เปิดมาด้วยพี่ TAEYONG โอ้ JENO หล่อมาก ว้าว GISELLE
Head to toe, kill like a lion, CEO, boss like a person.
เออ
I'm in rush, rush, rush.
คือแบบชอบแบบการแรปของแบบ TAEYONG อยู่แล้วนะ คือแบบเท่มากอะ
가분수 내셔 그 위상을 높이지. Lit, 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 lit like a light in the sky.
ท่อนนี้คือดีมาก JENO ก็ดี
We so wow, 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 wow.
ว้าว พี่เจล
드러내지 네 먹이가 되는 대신 Don't you know that I'm a savage?
โอ้ HENDERY
This is awesome, wow. Just like a zoo.
โห เป็นการรวมตัวที่แบบ ดีงามมากจริง โอ้ JENO JENO แบบน้องดูแบบตัวใหญ่มากอะว้าว YANGYANG หืม
여기 광야야야 We so wow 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 여기 광야야야
เราชอบท่อนนี้นะ
No hesitate, yeah. Yeah, I'm in the flat over here, didn't know what's a wow wow.
คือแบบในที่สุดพี่เจลก็แบบได้โชว์ของจริงนะ
전부 걸고 doing it all.
คือเท่มากอะ
신경 쓰지 않아 아무것도 감각을 뛰어넘.
ชอบท่อนเมื่อกี้ JENO คือแบบดูโตมาก ว้าว จริงๆควรทำแบบ stage แบบนี้ออกมาบ่อยๆนะ คือมันแบบมันดีมากจริงอะ JENO หล่อมาก ว้าวพี่ TAEYONG ว้าวชอบท่อนนี้มาก JENO กับ GISELLE โว้พี่เจล คือแบบด้วยความที่พี่เจลเป็นผู้หญิงคนเดียวอะคือมันแบบมันเท่มากจริงอะ โอ้โห ดีงามมากจริง ว้าว หลบไปค่ะโอ้โห เลิศมากอะขนาดแบบดูรอบที่2แล้วนะ stage คือเลิศมากจริงชอบมาก โอเคค่ะเราก็ได้ React นะคะ Stage เพลง ZOO กันไปเรียบร้อยแล้วเนาะคือจะบอกว่าเพลง ZOO เนี่ยเป็นอีกเพลงหนึ่งนะคะที่เราชอบมากๆเลยนะในอัลบั้มของ SMCU_EXPRESS เนาะคือได้ฟังตั้งแต่แบบตอนปล่อยครั้งแรกคือแบบว่ามันดีมากจริงอะเป็นแบบเป็นการรวมตัวของเมนแรปนะคะทั้ง5คนนะและคือมีความแบบรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรในค่ายอะไรอย่างงี้เนาะและที่สำคัญคือพี่เจลเป็นผู้หญิงคนเดียวนะคะที่แบบว่าได้ไปอยู่ในแบบ unit แรปอะไรเงี้ยคือมันแบบเท่มากจริงทุกคนคือตัว stage อะมีแบบว่า TAEYONG HENDERY YANGYANG JENO เนาะแล้วก็ GISELLE รวมตัวกันคือแบบว่ามันดีมากจริงอะคือมันเข้ากันมากจริงพอมาอยู่ในตัวเพลงอะไรเงี้ยมาร่วมแสดง stage เพลงเนี้ยคือเท่มากแต่ละคนคือแบบไม่ไหวแล้วจริงๆนะ ควรจะมีแบบ stage แบบนี้เยอะๆนะคะ <laughs> เป็นการรวมตัวของรุ่นพี่รุ่นน้องในค่ายอะไรเงี้ยมาร่วมแบบ stage กันอะไรเงี้ยเนาะ คือดีมากอะเมนแรป5คนคือแบบ เท่ไม่หวั่นไม่ไหวแล้วคือแต่ละคนคือมีสไตล์แบบของตัวเองอะไรเงี้ยในการแรปอะไรเงี้ยแล้ว GISELLE ก็ได้แบบโชว์ศักยภาพนะคะการแรปของแบบ GISELLE แล้วนะจากที่แบบว่าน้องแบบเก็บมานานแบบเก็บมานานจริงๆนะแล้วคือ SM ก็คือไม่ให้ปล่อยของเลยนะพอมาในเพลงนี้ GISELLE ก็คือได้ปล่อยของให้แบบคนนอกได้รู้บ้างเนาะนอกด้อมอะไรเงี้ย คือ GISELLE เลิศจริงๆนะในเพลงเนี้ยคือเลิศมาก เป็นผู้หญิงหนึ่งเดียวในแบบว่าใน unit ใน stage อะ เลิศอะ โอเคค่ะเราก็ได้ React กันไปเรียบร้อยแล้วเนาะก็ในครั้งหน้านะคะเราจะกลับมากับการทำ Reaction เพลงอะไรวงไหนกันอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะในครั้งนี้เนาะก็ขอลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบาย โยกิควางยายายาวิโซวาวา